คำประกาศทานกิจ และอุทิศ บุญทั้งหลาย กรณีถวาย ภัตตาหารหรือสิ่งจำเป็นก่อนจะถวายโปรดจงได้ ตั้งใจทำการนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ ศาสดาผู้ ตรัสรู้ ชอบและทรง รอบรู้โดยพระองค์ เองพร้อมกับ ทั้งพระธรรม และพระ สงฆ์ว่าเป็น ที่พึ่งเด่น กำจัดความ ทุกข์ภัยได้จริงตาม ความจำเป็น ครวญคะนึง แม้วาระที่สอง ข้าทั้งผองระลึกถึง ไตรรัตน์เป็นที่พึ่ง กำจัดภัย ได้จริงๆแม้วาระที่สาม ระลึกตาม แก้วสามสิ่ง ว่าเป็นที่พึ่งพิง กำจัดภัย ได้จริงจัง ที่พึ่ง อื่นของข้า พระเจ้าหนาไม่มีหวัง พระพุทธกับทั้งพระสงฆ์ที่ สงฆ์เป็น พระสงฆ์เป็น ที่พึ่งอัน ประเสริฐของข้าพระเจ้าผู้ระลึกทุกวัน ที่พึ่งอื่นนอกนั้น ไม่มีใน หัวใจเลย ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวาย ความเคารพ พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เออ มีพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ด วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ นาวาวังทอง ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทาง สถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ มีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ออกอากาศ เวลา สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกา ของวันพุธ เวลา สิบสี่ถึงสิบห้านาฬิกา ของวันศุกร์และวันเสาร์ และเวลา สิบห้าถึงสิบหกนาฬิกาของวันอาทิตย์ สัปดาห์ละสี่วัน เอาเมื่อกี้ลืมที่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศสามวัน คือวัน ศุกร์เสาร์และอาทิตย์ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สามวันนี้ออกอากาศเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงแปดนาฬิกา ส่วน เวลา แปดถึงเก้านา เวลา สิบสามถึงสิบสี่นาฬิกา วัน ศุกร์และวันเสาร์ อืม ขออภัย คันจมูก เออว่าบ่อยๆละบอกบ่อยๆแล้วมันคันจมูกนี่นะ มันคันเฉพาะเวลาออก จัดรายการนี่แหละ เวลาพูด ในรายการเนี่ย live สดเนี่ย มันคงเป็น เวรกรรมเก่า ถ้าไม่จัดรายการนี่ ไม่คัน นี่พอจัดรายการปุ๊บนี่ คันจมูกแล้ว มันแปลกจริงๆเลย เวลาอยู่ธรรมดาเนี่ย ทั้งวันทั้งวันไม่คันหรอก อืม อืม แต่ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรนะ <laughs> เอาละ ปล่อยไปตามเวรตามกรรม <laughs> เสียบุคลิกลักษณะไปหน่อย <coughs> ตอนนี้ก็ บันทึกเสียงล่วงหน้ามา จากวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมันเหมือนเดิม และก็ขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์ กิจการ งานของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ทั้ง ในเยอรมันและในเมืองไทย ใน เมืองไทยก่อน ตอนนี้กำลัง มีกิจกรรมสำคัญ เนื่องในวัน อัฐมีบูชา คือการบูชาในวัน แรมแปดค่ำ คือ การถวาย พระเพลิง พระบรมศพของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มกุฏปันธนะเจดีย์ ห่างจาก สารวโนทยาน ที่ปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้าไป หนึ่ง กิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออก เนี่ย แต่แปลกนะ อืม แปลกเหมือนคันจมูกนี่แหละ <laughs> คือ พระศพ พระบรมศพของพระพุทธองค์เนี่ย เอา ออกจากสารวโนทยานเนี่ยออกทิศตะวันออกไม่ได้ ไม่รู้เป็นยังไง เขาจะเอา ออกทางทิศใต้ก็ไม่ได้ ทิศตะวันตกก็ไม่ได้ ได้ทิศเดียวคือทิศเหนือ นี่เป็นเรื่องแปลกมาก ต้องออกทางทิศเหนือเนี่ย ออกทางทิศเหนือ เพราะว่าตอนนี้ต้องขออภัยนะตอนนี้ ทิศเหนือของผู้พูดที่นั่งอยู่เนี่ยนะ คือคือทางนี้ <laughs> อาจอาจจะไม่อาจจะไม่ตรงของ ผู้ฟังก็ได้ผู้ฟังที่หันหน้าเข้ามาทางนี้อาจจะอยู่อีก ตรงกันข้าม <laughs> ทางทิศเหนืออยู่ทางนี้ ทิศใต้อยู่ทางนี้ ทิศตะวันออกอยู่ทางด้านหน้าของผู้พูดนี่ แล้วก็ด้านหลังคือ ทิศตะวันตก ดังนั้นเวลาพูดก็เลยต้อง เลย เอ่อเลยต้องชี้ไป ตามตามที่นั่งอยู่นี่ <laughs> เออ อันนั้นพอไป ออกทางทิศเหนือเนี่ย ประตูเปิดเลย ประตูวัดขออภัยประตู สวนสารวโนทยานเนี่ยนะ ประตูมันมีมันมีประตู อยู่สี่ประตู ทิศตะวันออกทิศ เหนือทิศใต้ ทิศตะวันออกทิศ ใต้ทิศเหนือ ทิศตะวันตกทางด้านหลังเนี่ยนะ อืม พอออกพอเอา ทางตะวันออกไม่ได้ใต้ไม่ได้ตะวันตกไม่ได้นี่พอไปทางเหนือนี่ พอไปทางเหนือนี่นะประตูมันเปิดเองเลยอัตโนมัตินี่ เขาก็ต้องเอาออกไปทางเหนือแล้วก็อ้อม อ้อมไป ทางทิศตะวันออก จริงมันน่าจะไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ตรงไปที่ มกุฏพันธนาเจดีย์เลยไม่ได้เนี่ยเออ เป็นเรื่องแปลกมากเลยทีเดียว เขาก็งงกันมากเลยทำไมมันออกไม่ได้มันไม่ ไม่ เอาไปไม่ได้ออกไม่ได้ ประตูไม่เปิด <laughs> คนไปเปิดประตูแต่ก็เอาศพไปไม่ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มหัศจรรย์เหมือนกันนะ เออเออมหัศจรรย์เหมือนกันนะ <laughs> เออ ทั้งทั้งที่ว่า มกุฏพันธนาเจดีย์อยู่ทางทิศตะวันออกของสารวโนทยาน แต่เอาออกประตูนี้ไม่ได้ ใต้ตะวันตกไม่ได้ ได้ทางเหนืออย่างเดียว <laughs> นี่ก็เป็น เป็นเป็นเรื่องหนึ่ง มี มหัศจรรย์อยู่มากหลายเรื่อง ตอน ตอนพระราชทานเพลิงอีก ไฟไม่ติดอีกนี่ก็ เป็นเรื่องอัศจรรย์แต่แต่มี มี แก้ไขดูรู้ได้ แต่เรื่องทิศนี่ เราไม่ได้ถาม ท่านพระอนุรุทธะดูนะ แต่เรื่องที่ว่าไฟไม่ติดนี่ เราก็ถามพระอนุรุทธะเข้าฌานดู แต่แต่เรื่องทิศเนี่ยที่เอาแล้วนั่นทิศเหนือได้ได้เนี่ย เราไม่ได้ถาม พระอนุรุทธะ ว่ามันเป็นเพราะเหตุใด ถ้าถามก็คงจะรู้อ่ะ อ่า แล้วก็มีอันนี้ก็อันนี้ก็อีกตอนหนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม พระบาทของพระพุทธองค์เนี่ย โผล่ออกจาก รางเหล็ก รางเหล็กที่ใส่ พระบรมศพเลยนะ โดย อัศจรรย์มาก โผล่ออกจากรางเหล็กก็ไปให้พระ มหากัสสปะพร้อมด้วยลูกศิษย์ห้าร้อย ที่เดินทางมาถึงในวัน แรมแปดค่ำนะ พอกราบปุ๊บนี่ พระบาทโผล่ออกมาทันเอ่อพอเข้าไปถึงนี่พระบาทโผล่ออกมาให้กราบ และ อย่างที่สี่สุดท้าย ไฟติดพรึบเลยไม่มีใครจุด นี่ พอกราบเสร็จนะ พระมหากัสสปะกราบ กราบยังไม่ทันเสร็จ กราบกันหมดละ กราบกันหมดละแต่ยังไม่ทันลุกขึ้นไฟ ลุกขึ้นพรึบเลย สี่อย่าง มีมหัศจรรย์ สี่อย่างเขาเรียก Amazing สี่ Amazing หนึ่งออกทิศ ตะวันออก ใต้ตะวันตกไม่ได้เลย ออกได้ทิศเหนืออย่างเดียว สองไฟไม่ติดในวันที่เจ็ด สามวันที่แปด พระบาทของพระพุทธองค์ โผล่ออกมา เอง โผล่ออกมาเองแล้วก็ลังเหล็กอีก ลังเหล็กใส่น้ำมันด้วย ลังเหล็กนี่นะ ใส่น้ำมัน แล้ว ผ้าที่พัน พระบรมศพเนี่ย ทั้งรอบตัวเนี่ยทั้งหัวทั้งเท้าเนี่ย ห้าร้อยชั้น สำลีสำลีห้าร้อยชั้น สำลีห้าร้อยชั้นใส่ ผ้าด้วย ผ้าก็ห้าร้อยร้อยชั้น สำลีก็ใส่ห้าร้อยชั้น ทับไว้ แล้วก็เอาลงในถังเหล็ก รางเขาเรียกรางเหล็ก ไม่ใช่ถังแต่เป็นเป็นรางเหล็ก ไว้ ไม่ให้ไม่ให้น้ำมันไหลออก เป็นรางเหล็ก โผล่ออกจากรางเหล็ก ไปให้พระ มหากัสสปะกราบเลย คือ คือ สามอย่างที่ เขาไม่ถามพระอนุรุทธะนะ หนึ่งออกทิศเหนือได้อย่างเดียวนี่นะ สอง พระบาทโผล่ออกมา แล้วก็สาม ไฟติดเอง อันนี้เขาไม่ได้ถาม ถามอย่างเดียวคือไฟไม่ติด ทำไมมันจึงไม่ติดนี่ เพราะว่าพระมหากัสสปะยังมาไม่ถึง กำลังอยู่ระหว่างทาง กำลังเดินทางมาแล้วอย่างรีบเร่ง หลังจากที่ได้รับข่าวได้รับทราบข่าว ก็รีบมา รีบพากันเดินทางมา วันที่เจ็ดไม่ถึง ไม่ถึงก็ไฟไม่ติดนี่สาเหตุ ตอนนี้ สามอย่างไม่ได้ถาม เป็น ปริศนาอยู่ <laughs> เป็นปริศนา เอาไหน นี่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็มี เทศ ทุกวัน วันที่สิบสองถึงวันที่สิบแปดนะแรมหนึ่งค่ำถึงแรมเจ็ดค่ำ วันที่สิบเก้าจะเป็นแรมแปดค่ำ เป็นวันประชุมเพลิง วันพระราชทานเพลิง และสวด สหัสนัย สวดสหัสนัย สวดพระอภิธรรม สหัสนัย แบบสหัสนัยยังไงก็ไปฟังเอาเอง เชิญได้ไปฟังกันเอาเองที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ไม่แน่ ต่อต่อไปปีต่อต่อไปอาจจะจัด ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมันนี้ด้วยก็ได้ อาจจะมีบูชาเนี่ยนะ แต่ก็อาจจะไม่ฟังไม่ไม่อาจจะไม่มีฟังเทศทุกวันนะเพราะว่า ญาติโยมมากันไม่ได้ มันเป็นเวลาวันทำงาน อาจจะมาได้วันเดียว ในวัน แรมแปดค่ำ นับไปแปดวัน แล้วก็ให้มันตรงวัน อาทิตย์ด้วยนะเสาร์อาทิตย์ ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์มันไม่ทราบว่าจะตรงหรือเปล่านะ ตรงหรือเปล่า ต้องคุณนับไปแปดวันนะ นับไปแปดวันเดี๋ยวก่อนสมมติว่า วัน ขึ้นสิบห้าค่ำ ใช่ไหม แล้วก็แรมเจ็ดค่ำไปเนี่ย เจ็ด เอ้ยเอ้ยแรมหนึ่งค่ำไปเนี่ย หนึ่ง โอ้มันอาจจะไม่ตรงวันอาทิตย์ถ้าไม่ ถ้าจะให้ดีมันต้องตรงกับวันอาทิตย์ มันยังไม่แน่ต้องไปดู ในพศนั้นในปีนั้น <laughs> เออแล้วก็เตรียมงานกันไว้ แรมแปดค่ำถ้าตรงก็อาจจะจัดได้ จัดพิธี พระราชทานเพลิง <laughs> จำลองจำลอง เหมือนที่วัดพระธาตุดอยสุเทพทำ เอาละตอนนี้ก็ ประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วในที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ แต่ของของที่ ที่ เยอรมนีนี่ เป็นการ ฉลองวัด พระธาตุดอยสุเทพวันที่ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ครบสิบเอ็ดปีเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมกัน เป็นวันอาทิตย์พอดีที่ยี่สิบห้า เอาละตอนนี้ก็มาสู่เนื้อหาสาระของธรรมะเมื่อโอเอวิหารลายไปเถอะ <laughs> หลายนาที นาวาวังทองวันนี้ มี ตอน ถึงตอนที่ ประกาศ ประกาศทาน และอุทิศ บุญ ทานกิจและอุทิศบุญ ให้แก่ ผู้ที่เราจะอุทิศไปให้ เช่น ผู้ที่ล่วงลับดับขันตายไป หรือ ถวายภัตตาหาร ธรรมดา ไม่มีไม่มีสิ่งไม่มีเหตุการณ์ไม่มีสิ่งจำเป็นในการที่จะ ถวายแต่ถวายภัตตาหารธรรมดา เหมือนที่ปานาธรรมาสไว้ว่า คำประกาศทานกิจและอุทิศ บุญทั้งหลาย กรณีถวายภัตตาหารหรือสิ่งจำเป็นก่อนจะถวาย โปรดจงได้ตั้งใจทำ การนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ ศาสดาผู้ตรัสรู้ชอบและทรง รอบรู้โดยพระองค์เองพร้อมกับพระ ทั้ง พร้อมกับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเด่นกำจัดความ ทุกข์ภัยได้จริงตาม ความจำเป็น คร่ำ ครวญขหนึ่ง แม้วาระที่สองข้าทั้งผองระลึกถึง ไตรรัตน์เป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริงๆแม้วาระที่สามระลึกตาม แก้วสามสิ่ง ว่าเป็นที่พึ่งพิงกำจัดภัยได้จริงจัง ที่พึ่งอื่นของข้าพระเจ้านาไม่มีหวัง พระพุทธกับทั้งพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอัน ประเสริฐของข้าพระเจ้าผู้ระลึกทุกวัน ที่พึ่งอื่นนอกนั้น ไม่มีในหัวใจเลย นี่เป็นการ ระลึกก่อนที่จะ ประกาศ ผลของทานประกาศทานบุญที่เราทำ นี่ ที่จะอุทิศส่วนกุศลเนี่ย คือก่อนที่จะประกาศเนี่ย ก็ต้องนอบน้อมถึงพระพุทธเจ้าก่อน พระธรรมและพระสงฆ์ด้วยระลึกถึงพระไตรลักษณ์นั่นเอง นี่ก็เป็นข้อที่หนึ่งใน หลักการสี่วิธีการหกนะ หลักการสี่อย่างของ ธรรมนาวาวังนี่ก็คือหนึ่งระลึกถึง พระรัตนตรัย เสร็จแล้วก็ประกาศทาน ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน การให้และสละสิ่งของ ด้วยภัตตาหารทาน พร้อมทั้งไทยทานแด่พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอผลทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทิพย์ของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาข้าพเจ้า นายเวรทั้งหมดที่ก่อกวนข้าพเจ้า ดวงวิญญาณบรรพบุรุษของข้าพเจ้า เหล่าสัตว์ทั้งหลายที่ตาย เพราะข้าพเจ้า จงเป็นสุขจากบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศ ให้แล้วนี้เถิด ขอผลทานนี้จงเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัย เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันกาล และอนาคตกาลด้วยเทอญ นี่ก็เป็นการประกาศ และอุทิศ บุญกุศลที่เราทำ อ้าววันนี้ก็หมดเวลาพอดี จะต้องได้ขอนำ รายการ นาวาวังทองไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหน้า คือวันพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ตามตา รางเวลาที่วางอยู่ข้างใน เป็นธรรมะจากพระราชวัง เป็นนาวาโด่งดังสว่างไสว เป็นทองคำล้ำค่ากว่าสิ่งใด ชุบชีวิตจิตใจให้ใสงาม ขอเชิญท่านทั้งหลายนำไปท่อง ตามคุณของพระรัตนสาม พุทโธเมนาโถธัมโมตาม สังโฆเมนาโถยามภาวนา ว่าบ่อยๆซ้ำๆจำในจิต จนมันติดในใจไม่หายหน้า นอนนั่งยืนเดินจำทุกเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาถึงหลับไป ขอทุกท่านได้ผลจากปฏิบัติ ได้กำจัดความทุกข์พบสุขใส พลันปลอดโปร่งโล่งสบายทั้งกายใจ อยู่ที่ใด ใจสงบ พบนิพพาน ขอ